อ๋อลาบ วันนี้พี่ OHMAN เบคอนแล้วก็มินเนี่ยนได้มาสร้างโรงแรมโอ้โหโดยการที่พี่ OHMAN กู้เงินเจ้าตาเดียวมาสร้างบ้านแต่ทันใดนั้นเองในขณะสร้างโรงแรมอยู่คุณยายกับคุณครูบาดิมาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โหเรามาดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้มันจะป่วนขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วก็5 4 3 2 let's go ไปสร้างโรงแรมสุดหรูกันยูฮู กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F12 กันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่ OHMAN
เบคอน
อีกคนนึงฮะ
มินเนียน
โอ้ยเดี๋ยวมาด้วยเจ้าตาเดียว
ปาชิโตปาตู
โอ้โห โอ้เดี๋ยวนะน้องๆวันนี้เราจะมาสร้างโรงแรมโดยการยืมตังค์เจ้าตาเดียวดีกว่าใช่ไหมเบคอน
ใช่แล้วยืมตังค์เจ้าตาเดียวสร้างรถจนกว่าจะครบแมปไปเลยอ้อแม่เราจะเข้าเมืองกัน
โอ้โหตาเดียวเดี๋ยววันนี้ฉันจะขอยืมตังค์นายสร้างรถหน่อยนะให้น้องๆดูเข้าใจไหม
ปารากุจิ ปาราต
เอง
ู
เจ้าตาเดียวเดี๋ยวว่างๆนายเอาตังค์มานี่นะให้พวกฉันยืมหน่อยนะ
โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN อยู่ใน map อะไร luxury car อะไรก็ไม่รู้เป็น luxury hotel น้องๆโอเคเหยียบแรกก็คือนี่เลยตู้ ATM โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะมีรอบจ่ายถัดไปคืออะไรอ่ะ อ๋อถ้าเกิดมันนับ5 4 3 2ตรงนี้ครบมันก็จะมาเก็บตังค์ตรงนี้ได้น้องๆตอนนี้พี่ OHMAN มี60 บาทแล้ว แล้วเดี๋ยวนะไปทางไหนต่อ อ๋อนี่ประตู60 บาทนี่แน่ โอ้โห very good
อ๋อแมนสร้างรถดีๆนะแล้วยืมตังค์เจ้าตาเดียวด้วยล่ะ
<laughs> ได้เลยโอ้ดูตาเดียวเจ้ามินเนี่ยนก็สร้างรถไปแล้วมีข้างหน้าแล้วน้องเห็นไหมจึ๊บจึ๊บเหยียบนี่
อ๋อแมนเจ้าตาเดียววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยอะไร <laughs> เร็วเร็วเร็วมาขึ้นรถคันนี้เร็ว <laughs> โอ้ดูมันวิ่ง <laughs> โอ้โหวิชานารูตาเดียว
ว้าววิ่งเร็วที่แบบ very good ไปเลย
ใช่แล้ว
ประตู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 
ขึ้นได้เปล่ามาขึ้นตรงนี้มาขึ้นตรงนี้นี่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 โอ้ย
จับสะโพ
โอ้โหเหยียบล้อขึ้นแบบกระบะไทยแลนด์เลยเจ้าตาเดียว
กระบะชิงกระบะชิง
โอ้โหกระบะซิ่งนี่เดี๋ยวพี่ OHMAN ขอเก็บนี่ก่อนดึ๊บนี่โอ้โหนี่สร้างกระจกเงานี่สร้างโอ้โห
โอ้
โอ้
ว้าว
เป็นไง
ปืนใหม่
ฮะ
โอไหมโอไหมเชียร์ปืนกันประตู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 
เขาจะสร้างบ้านมาเสียงบาลาตูบาลาตูบ้าบออะไร
เบคอน
อ้ายเจ๊มาเสียมาชังมาตะเก
เดี๋ยวภาษาอะไรของพวกแกเนี่ยโอเค พี่ OHMAN สร้างบ้านดีกว่าน้องๆโอเคไปปึ๊บเดี๋ยวเราดูนี่ก่อนเลย game pass มีอะไรบ้างจื๊บก็โอ้เงิน2เท่า โอ้ map
ขี่คออ้อแม่ไปด้วยกันนะเจ้าตาเดียว
โอ้ย
Let's go, oh man!
ห้ามเต้นนะห้ามเต้นในคอฉัน
Basito,
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเจ็บหัวโอ้ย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 
Barakushi, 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 barakushi.
มันเจ็บหัวเจ้าบ้าลง
ตีอีกตีอีก ตีอีก
ตีอีกบ้าบออะไรล่ะ
Welcome, Parahiro.
โอเคน้องๆมันบอกให้เราตีอีกจึ๊บโอเคจึ๊บจึ๊บโอเคเหยียบเงินโอ้โห
Barabu, Parasito,
นี่เรา ตาเดียวเอาเงินไปใส่ธนาคารให้หน่อยเร็ว
Bara. Huh?
เอาเงินไปใส่ธนาคารฉันจะเบิกเร็วๆโอเคตาเดียวเอาเงินไปให้กู
Okay. Tarot, Pasito, Pakarakito.
เอางี้แกยืนเป็นนายธนาคารตรงนี้นี่หันหน้ามาทางหน้าตู้นี่
Okay. Weng.
ไม่โอเคนั่นแหละเดี๋ยวฉัน โอ้โห
<laughs>
ว้านายธนาคารขอกู้เงิน10 บาทฉันจะเอาไปซื้อลูกอม
Orishito, Parakata, Shitapo, Parasito, Bacon, Parasito, Shiba, no.
อ๋อขี้งกขี้เหนียว
Wei, Shidamo, Barakasito,
โอ้ย คุยกันรู้เรื่องด้วยโอ้ยไม่ฟังทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
ทำโรงแรม <laughs> Pada kuci, pada kuci. La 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 la
สบาย
la la.
ไหม
สบายสบายสบาย แต่บุคุชิโต
ไปถามทำไมเหรอเบคอน
แข่ง จุดแข่ง
ก็
แข่งแข่งนะ
บนหลังโอ้แมนสบายกว่าไงเล่าฮ่าเจ้าตาเดียวเบเดเลย
Pada kuci.
โอ้ยโอ้ยตูดอยู่ตรงหน้าโอ้โหไอ้เจ้าบ้าตดใส่อ้อยออกไปออกไป จะบ้าหรือไงมาตดใส่หน้าฉันน้องๆดูดิว่ามินเนี่ยนมาตดใส่หน้าพี่ OHMAN
Porechito, para aquí, tarapu, parasito, balata, de to to
โอ้ย
รำคาญ ซะไม่มีเลยร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
to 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 to.
เอานะอย่างน้อยเขาก็เอาตังค์มาให้เรายืมสร้างโรงแรม
Para que pasito.
โอ้นี่ อ้าว โอเคน้องๆตอนนี้เจ้ามินเนี่ยนน่าจะเงียบปากไปสักพัก
ใช่น่าจะเงียบปากไปได้ตั้งนานแล้ว
มินเนี่ยนเดี๋ยวฉันสร้างห้องน้ำให้แป๊บหนึ่งนะนายรอก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
โอเค
โอเคนี่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี่แกต้องอยู่ในเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไม่ใช่
ปาริโต
อะไรนี่เปิดประตูนี่
ไปดูคลิปป้า ช่องเอฟที่ช่อง
ติดตามช่อง F12 อ๋อน้องๆอย่าลืมไปดูคลิปปลาช่อง F12 ด้วยเพราะว่าเจ้ามินเนี่ยนเป็นไกด์นำพี่ OHMAN เอง
ไอ้มันตกปลานกแก้วให้อ้อแม่แล้วไม่บอกว่านำทางได้ยังไง
ไปในตังนั่ง no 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 ไปในตังนั่ง no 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 ไปในตังนั่งเลยค่ะ
อ๋อ ใช่ปลาในตำนานไม่ใช่ปลานกแก้วสักหน่อย
no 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 no
นกแก้วปลานกแก้ว
อะไรตั้งนางไม่คง
นกแก้วไฟ
นี่เบคอนพูดคำหยาบมินเนี่ยนเมื่อกี้ได้ยินเปล่าพูดคำว่าเฟย
กูปะกูปะกูบีตปะจิโตจิ
ไม่ โอ้ย เดี๋ยว แล้วพอดีคือฉันน่ะไม่ได้เป็นคนพูดหยาบแล้วแกมายืนตดใส่หน้าฉันเนี่ยนะ
ปะจิโต อารากาโตปะบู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 
โอเค โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ก็ต้องมาไล่ทำการเก็บเงินก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อ game pass ไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ OHMAN น่าจะเติมเงิน2เท่า400 Robux ก่อนดีกว่าอ่ะปึ๊บโอเค
อ้อแมนใช้เงินเติม Robux ด้วยมินเนี่ยน
อ๋อ
ไม่
เดี๋ยวมันช้าไงเดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวมันช้า แต่ว่าน้องๆควรเติมไหมเบคอนเบมินเนี่ยน
ใช่ใช่ใช่เวลาเล่นเกมไม่ควรเติมเงินเยอะเหมือน OHMAN นะเพราะว่ามันจะเสียตังค์ใช่ไหมตาเดียว
ปากุจิเสียตังค์ no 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 ไม่ดี
เดี๋ยวก็อ๋อฉันไม่เป็นไรเพราะว่ามันใช่มันเป็นเรื่องไม่ดีแต่ว่าฉันต้องอัดเกมให้น้องๆดูไงฉันก็ต้องเลยต้องรีบใช้นี่ไง
ปากุจิ
ก็ถูกของ OHMAN เขานะตาเดียว OHMAN สร้างที่นอนให้นายด้วยแหละ
โอ้ยเดี๋ยว
โอแมนปาบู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 
นี่แกอย่าไปเยี่ยวใส่ที่นอนฉันนะ
no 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 no
มันอื้อเลยแหละ OHMAN มันไม่ได้เยี่ยว
โอ้โหเดี๋ยวมันชิงช่องใส่มันอื้อใส่โอเคเบคอนเดี๋ยวเราต้องสร้างนี่ตู้ต้นปาล์มนี่เราเริ่มนี่เราจะสร้างห้องแรกกันก่อนเลยน้องๆโอ้โหเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะหรูขนาดไหนน้องๆบางคนอาจจะแบบว่าพี่ต่อตอร์ปิโดสร้างไปแล้วอ่ะพี่ OHMAN รู้แล้วเพราะว่าเห็นตั้งแต่วันอัดเลยใช่ไหมเจ้าตาเดียว
อ้อแมนเจ้าตาเดียวหลับไปแล้ว
โอเคให้มันหลับอยู่อย่างนั้นแหละโอเคเดี๋ยวเราสร้างกันไปเรื่อยๆดีกว่าน้องๆเพื่อให้เจ้าตาเดียวมันหลับแล้วก็ตื่นมาจะได้แบบมีของเล่นเยอะๆไป Let's go โอ้โหนี่เบคอนในขณะที่เราสร้างบาร์ตรงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วโอ้โหเจ้าตาเดียวตื่นหรือยังอ่ะ
น่าจะยังไม่ตื่นนะ OHMAN ดูมันสิมันหลับไม่หยุดเลย
โอเคเอางี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมันหลับแล้วมันเหลือ
ยี่มันอื้อใส่โซฟาอีกแล้ว
โอเคเอางี้นี่เราจะไปยืนตรงนี้แล้วก็ ตดใส่มันนี่จังหวะมันหลับเลยแหละเดี๋ยวหันหลังก่อนน้องๆชึบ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 หันหลัง เจ้าตาเดียวเจ้าตาเดียว
ปากุจิโต โอ้ย
นี่ นี่ฉันสร้างนี้ไว้ให้นายนี่เห็นไหมเนี่ยสวยไหมเนี่ยที่ฉันกู้ตังค์นายมาเนี่ย นี่
สวยมาก
โอ้แมนสร้างสักอย่างเป็นไงล่ะอย่าไปกินตรงนั้น
โอ้เดี๋ยว
รับอะไรดีครับคุณผู้ชาย
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวมันยืนเป็นตุ๊กตาแบบิกเลยดูดิน้องๆตุ๊กตาหมีเมื่อกี้เนี่ยนั่นแหละไปยืนตรงนั้นแหละ
ไปก็สิตบอนะบ้าอะไรบอสิต
เอาน้ำเปล่าใส่น้ำตาลแก้วนึง
น้ำบ้าอะไรของแกน้ำเปล่าใส่น้ำตาลนะฮะโอ้แมน
ก็น้ำเปล่าใส่น้ำตาลวายวายวาย
อ้อแมนตกลงมาทำไม
เจ้าตาเดียวช่วยด้วยวายวาย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยช่วยด้วยรถเดี๋ยวขึ้นมาได้แล้ว นี่บาดาบูบาดาบูเนี่ยนั่งเฉยๆเลยแกพูดมากเกินไปแล้วเดี๋ยวน้องๆบ่นนะไม่เชื่อน้องๆคอมเมนต์เลยว่ามินเนี่ยนพูดมากหรือเปล่า
วันนี้มินเนี่ยนพูดมากกว่าฉันอีกว้ายเงียบ
<laughs> เอา อะไร
มันไม่ได้รู้สึกผิดเลยนะอ้าวแมน
ฉันก็วางกันเลยเบคอน <laughs> เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเราคุยกับกล้องอยู่แล้วมันก็หายไปเลย
อ๋อโอเคเบคอนไปหายไปจะว้ายว้าย
อ้อแม่นายตกใจจริงๆเหรอ
ตกใจจริงๆดิ <laughs> จะบ้าเอ้ย โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ก็ได้สร้างโรงรถเสร็จแล้วนี่พี่ OHMAN มีซีดานแล้วก็แลมโบกินี่แต่ว่าขับไม่ได้เพราะมันต้องเป็น game pass นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นไม่ได้น้องๆ game pass เท่าไหร่นะเยอะโอ้โห499 Robux ไม่เอา <laughs> โอเคโอ้โหถ้าเกิดเราซื้อนี่รถออฟโรดก็คือคันละหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสน600,000 บาทนะน้องๆโอ้โหเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเลยตอนนี้พี่ OHMAN เริ่มมีชั้น2แล้วก็มีเงินเก็บอยู่ 100,000 บาทแล้วจึ๊บนี่
อ๋อ แมนสร้างชั้น2แล้วเหรอ
ใช่แล้วเบคอนนี่ฉันจะต้องสร้างชั้น2ขึ้นมาอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่แล้วก็โคมไฟติดเพดานนะโอ้เดี๋ยวเจ้าตาเดียวไปไหนเนี่ยเบคอน
ไปสร้างบ้านของมันแล้วอ้อแมน
โอ้โห เดี๋ยว สร้างแข่งเหรอฮะเจ้าตาเดียวฮะ
ปากุจิปาดิโด ตาดาปูดาบาปูเป
โอ้โห
เบ ชิตาปู
นี่ฉันสร้างทางขึ้นมาให้นายเลยเห็นไหมเนี่ยนี่แลมโบกินี่ของฉันเองอ่ะ
ลัมโบกินี่ปารากูคาเลโบคาเลโบคาเลโบ
ใช่ ใช่แล้ว แต่อ้อแมนเขาไม่มีกุญแจน่ะเจ้าตาเดียว
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิเบาๆ
ปาราบูโอแมงหลอกลวง
อะไร เดี๋ยว OHMAN หลอกลวงเฉยเลยโอเค เดี๋ยวน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ขึ้นไปสร้างชั้น2ก่อนเพราะว่ารถมันสร้างแพงมากยิ่งเราเหยียบไปเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเพิ่มนะแล้วก็น้องๆไม่ต้องเติมคูณ2ตามพี่ OHMAN ก็ได้นะเพราะว่าพี่ OHMAN ทำคอนเทนต์ก็เลยต้องกดคูณ2เพื่อให้น้องๆได้ดูคลิปกันแบบสนุกๆใช่ไหมเจ้าตาเดียวฮะ
Para pero para io.
อันนี้คือรูปของเบคอนสมัยเด็กๆน่ะ
<laughs> ว้าวเบคอน
ไม่ใช่สักหน่อย
ไม่ใช่ได้ไงแกดูหน้าดิแกดูหน้าเบคอนเห็นไหม
ปะกิตู
ไอ้ นี่ หน้าฉันแค่เหมือนในรูปเฉยๆน่ะ
เหมือนไหม <laughs> อ่ะนี่ให้น้องๆดูเลยว่า เดี๋ยว <laughs> มันข้างไปแล้ว นี่ ให้น้องๆดูเลยว่าหน้าเหมือนพี่เบคอนหรือเปล่า
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือน
เบคอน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 
ใช่ใช่เบคอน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 คอนเบคอนเบคอนเบคอน
เบคอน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 
ดูมันเต้นเยอะแยะฉันสิแกก็ยืนตูนคนไฟมินเนี่ยนเหมือนกันแหละเห็นไหมโคมไฟมีลูกตาหลายๆดวงของแกแหละเจ้าตัวเหลือง
เดี๋ยว
ปูชิโตปะปาชิเตปะกูตะโก
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่เลยนี่ตอนนี้ฉันถือบิตคอยน์ไปด้วยนี่เหรียญละ3 ล้านบาทเป็นเงินจริงเลยบอกไว้ก่อนเลยฉันรวยมากเห็นไหมโอ้โห
ว้าวข้อช่องลอย
นี่ฉันจะบอกอะไรให้เจ้าตาเดียวขึ้นมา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 บนหัว OHMAN สิ
ปะกูปะกู
อะไรกันเนี่ยฮะ
นี่มันเป็นเหรียญปลอมใน Shopee นะ OHMAN ไปซื้อมา200 บาทเอง
เออหลอกลวง กินปัง
<laughs> ปินปอนบ้าอะไรล่ะ
เลี้ยงปัง
โอเคแล้วเนาะเฮ้ยเบคอนนะเบคอนไปบอกเขาทำไมเนี่ย
ก็ฉันเห็นนายกดสั่งซื้อออนไลน์อยู่
อะไร ว่า
ปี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 
เฮ้ยรถฉันเจ้าบ้าจอดเดี๋ยวนี้เลย
ไปเลยเจ้าตาเดียวขับลงไปเลย
โอ้ยพังหมดแล้วลงรถ <laughs> เดี๋ยวโอ้เอา เดี๋ยวมันขับรถเป็นไหมเนี่ย
มันขับรถเป็นที่ไหนเรามันขับมั่วไปหมดแล้ว
โอ้โหชนแลมโบ เดี๋ยว จอดเดี๋ยวนี้เลยจอดโอ้ย
OHMAN รถนายพังหมดแล้ว
ว้ายรถบ้านพังหมดแล้ว
OHMAN ฉันว่านะ นายมีเพื่อนที่สวยที่สุดในโลกเลยล่ะ
โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ก็เข้ามาบนชั้น3ของบ้านหลังนี้นะนี่เห็นไหมนี่โอ้โหใหญ่มากเลยใช่ไหมเบคอน
ว้าว OHMAN มันใหญ่แบบ very good ไปเลย
โอ้โหนั่นบ้านของเจ้ามินเนี่ยนนะน้องๆโอ้โหมันกำลังสร้างเหมือนกันตอนนี้เมื่อกี้แบบว่าโอ้โหมันขับรถพังบ้านพี่ OHMAN ไปหมดเลย ตอนนี้เราต้องรีบมาสร้างหลบมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวบ้านเราพังนะ โอเคไปเนี่ยชั้น3เราก็จะวิ่งเหยียบไปอย่างนี้โอ้โหอันนี้ห้องอะไรเนี่ยหรือว่าน่าจะเป็นห้องดูหนังแน่ๆเลยโอ้โห แต่ว่าเจ้ามินเนี่ยนก็ให้เรากู้เงินมาเราก็จะว่ามันมากไม่ได้นะน้องๆโอ้โหเดี๋ยวนะว้าวมินเนี่ยนน่าจะชอบห้องนี้กับเบคอนแน่เลยใช่ไหมเบคอน
โอ้โห ถ้าเรา cast เกมกันตรงนี้มันน่าจะสนุกไปเลยนะ OHMAN
ใช่ฉันว่างั้นแหละเบคอนโอ้โหมันใหญ่มากแล้วก็เป็นห้องเล่นเกมที่แบบ very good ไปเลยนี่เดี๋ยวเรียกเจ้าตาเดียวให้มันมองจากฝั่งบ้านมันดีกว่านะ มินเนี่ยนมินเนี่ยน
ปารากุจิ
นี่นายดูนี่ดิมัน OHMAN สร้างห้องเล่นเกมด้วยแหละ
ใช่ใช่
โอเมกิจะปู
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งมา <laughs> เอาล่ะครับอย่าเพิ่งมามันมาแล้วแน่เลย
มาเร็วๆมาเล่นเกมบ้าน OHMAN กัน
โอ้ยเดี๋ยว <laughs> มาแล้วนะ
ปารากุจิปารากุจิปารากุจิเล่นเกมเล่นเกม
โอ้ โห โอเคน้องๆตอนนี้มินเนี่ยนมาแล้วโอ้โหเบคอนชวนเพื่อนรีบมาเล่นเกมใหญ่เลยโอเคนี่เห็นไหมนี่โอ้โหมี Roblox ตุ๊กตาแบบว่าเป็นแบบว่าเอาไว้ซ้อมมวยด้วยนะน้องๆตอนนี้โอเคเงินพี่ OHMAN เหลือ270 บาทแล้วเดี๋ยวไปรับเจ้ามินเนี่ยนก่อน มินเนี่ยนเร็วๆขึ้นมาเร็วมาอยากมาดูไหม
ปารากุจิขึ้นตรงไหน
นี่ตรงนี้นี่มาเร็ว
โอเคโอเค
มาเร็ว
ปาราบูปาราบูปาราบูเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
มา เล่นเกมมาเร็วๆเลย
ไอ้เจ้า ว้าวเกมเกมเกม
โอ้โห
บอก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 โอเคยูซงปาราบูเบคอนเบคอนปาซิโตเบเรเบเรปาราซิโตบา
เล่นก่อนเลยแล้วอย่าเสียงดังนะเข้าใจไหม
ปาราซิโตบา
OHMAN เขาจะสร้างบ้านน่ะเจ้าตัวตาเดียว
ใช่
โอเคโอเค
เบคอนเดี๋ยวเรามาเล่นตุ๊กตาตู้คีบดีกว่า
โอเคโอเค
มินเนี่ยนมาเป็นตุ๊กตาให้หน่อยเร็วๆจะคีบนะ
ปาราบู เนี่ยบัวปาราบู ไปปาราซิโตเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว้ายอย่าหัวร้อนเล่นเกมห้ามหัวร้อนเข้าใจไหมเนี่ยฮะ
ปาราบู
อยู่เฉยๆเลยนี่ไปยืนมันเป็นตุ๊กตาแบบิกอยู่บนนั่นแหละเดี๋ยวฉันสร้างบ้านก่อนโอ้โหหัวร้อนแล้วเหยียบเก้าอี้เมื่อกี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยน้องๆใช่ไหมเบคอน
ใช่แล้วห้ามลอกเลียนแบบเด็กขาดเลยเด็กๆเข้าใจไหมเพราะว่ามินเนี่ยนนิสัยเสีย
อย่าไปว่ามันมาแล้ว
เฮ้ยจะมาดูเบคอนปาราซิโตปาราซิโตไซเซีย no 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 no
อย่า ฉันขอโทษแล้วกัน
โอ้เดี๋ยว
โอเคโอเค
มา
ขอโทษครับ
อย่ามากดอะไรบนไหล่ฉันได้ไหมฉันเสียวไปหมดแล้วเวลามันโดดขึ้นมาเนี่ย
ก็มินเนี่ยนเขาชอบกวนนี่นา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันซื้อทีวีไว้ให้มินเนี่ยนดูดีกว่าอ่ะนี่ทีวีอ่ะนี่อ่ะตู้น้ำอ่ะนั่งดูอยู่ตรงนี้แหละ
ว้า วโอเมนกับเบคอนปาราซิโต ปาราซิโตโอเมนตาราปุยโรปาราซิโตปาราซิโต
นั่นแหละไม่เป็นไรฟังไม่รู้เรื่อง
โอเคน้องๆเอาให้มินเนี่ยนนั่งดูทีวีไปตรงนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างไปเรื่อยๆโอ้โหนี่เห็นไหมโอ้มีฟุตบอลด้วยตอนนี้ สนุกไหมฮะ
เอ้ยฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอลไปเลยกูฟุตบอล
อ๋อชอบดูฟุตบอลเหรอ
ฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล
นี่ฉันสร้างตู้เกมมาให้นะนี่เกมเต้นเนี่ยนายมาเต้นดิ
นั่นนั่นนั่น โอ้
<laughs> ไหนดูเกมเต้น
เต้นเลยเต้นเลย
Paraguji, pareo, parapuji tapo, la villana, fujita, morico, tarashido, paragata, shitamo, barabu, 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 barabu,
ว้าวตาเดียวดูติงตองมากๆเลย
shitamo, parashido, para,
โอเค
para,
ปล่อยให้มันเต้นไปอย่างนั้นเลยนะน้องไปแล้วจื้อไปก่อนดีกว่า โอ้ดูเสียงออกมาจากห้องเบาๆเลยเห็นไหมนะโอ้ดีนะห้องเก็บเสียงเนี่ย โอ้ยยังเต้นอยู่ไหม โอ้โห โอ้ย เอาเดี๋ยว มันร้องแล้วตัวมันไปไหนนะไม่เห็นมีอยู่ตรงที่เต้นเลย อ๋อโอ้ยมันพังคอมเราแล้วเบคอนอุ้ยไปห้ามก่อนแป๊บนึงอุ้ยตายแล้วโอ้ยคอมเอาอีกแล้วมันหัวร้อนเดี๋ยว มันพังคอมเราแล้ว เดี๋ยว มันพังคอมเราเบคอน
อ้อแม่เร็วๆเดี๋ยวคอมพัง
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เลย หยุด นี่แกกลับบ้านแกไปก่อนเลยแกมาพังคอมฉันได้ไงเนี่ย
ใช่ อะไร นิสัยเสีย
อะไร
นนมโรบอปาริโอโอเมชิชอง
แล้วทำไมแกต้องกระโดดบนคอมอย่างนั้นนะมันจะพัง
ปาริโก โอ้ปาริโกขอโทษครับ
เข้าใจไหมเดี๋ยวน้องๆเอาไปทำตามเข้าใจไหมเท่าตาเดียว
ขอโทษครับ
ใช่ใช่ใช่เบคอนอยากกระโดดเหมือนกัน
ว้ายนี่ก็อีกคนหนึ่งบอกอีกคนอย่าโดดอีกคนอย่ากระโดด
สมน้ำหน้า
โอเคไป <laughs> ไปแล้ว ปล่อยเล่นอยู่ในห้องนี้นะอย่าออกไปไหนนะเข้าใจไหม
ปาริโตปาริโตปาริโต
โอเคไปปิดก่อนแล้วเว้ยปวดหัวจริงๆน้องๆโอ้มันพังคอมเราเมื่อกี้
อ้อแมนฉันว่านะเรามีตังค์ต้องเยอะแยะเราก็ซื้อคอมใหม่ไปเลย
เบคอนมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากเลยนะเพราะว่าเราทุกคนต้องแบบว่าประหยัดตังค์ไว้เพราะว่า เงินมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดเพราะว่าทุกวันนี้ฉันกินมาม่าวันละ5 ห่อแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเข้าใจไหม
ไม่ควรแต่ว่าอร่อย
ใช่แต่มันไม่ดีต่อสุขภาพไงล่ะไม่งั้นก็ให้สปอนมาม่าเข้าช่องเราดิเราจะได้บอกว่าดีต่อสุขภาพใช่ไหมเบคอน
ใช่แล้วสปอนเซอร์คนไหนที่เข้ามาดูอ้อแม่ก็ติดต่อมาได้เลยนะ
เดี๋ยวขายของกันอย่างนี้ <laughs> โอเคน้องๆตอนนี้เราก็สร้างชั้นนี้เสร็จแล้วนะโอ้โหนี่เรามีห้องบอสมินเนี่ยนเนี่ยดูบอสมินเนี่ยนเห็นไหมเนี่ย
ปาริชิโต
โอ้โห
ปาริโอโอเม
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหเดี๋ยวบอสโอ้โหนี่เป็นไงสวยมากๆเลย
ปารา อ่า
เงินเราก็มีเยอะแยะเลยนี่โอ้โหไม่มีใครมากู้เงินเราใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ไม่งั้นจะให้กู้กับ
โอเคคนเดียวเลยแกรนนี่บอกแล้วอย่าเอาเงินไปลงทุนโดนเขาหลอกเป็นไงเนี่ยเงินศูนย์เลยทีนี้เอาเงินจากไหน
What
อะไรอะไรแกอะไรโดนฉันหลอกพวกแกฉันไม่น่าจะเชื่อแกเลย
เฮ้ยหยุดก่อนสองคน
น่าเชื่อใจคนแก่ล้าสมัยแกเลย
เฮ้ย
อะ
นี่มันช่องอ้อแม็ก F12 นะมากันได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแกนี่มานี่ขอ
อ่า
คุยด้วยหน่อย
ว่าไงว่าไงฮะ
แหล่งเงินกู้แล้วมันเจอแล้ว
เออใช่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 
โอ้ย
เป็นแผนนี้
อุ้ยน้องๆน้องๆรู้จักสองคนข้างหลังเราไหมอ่ะโอ้โหถ้าเกิดใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ OHMAN หน่อยว่ามาได้ไงเนี่ย
เรา ต้องเล่นวีน่าสงสารน่าสงสารน่าสงสาร โอ้แมนไม่มีตังค์กินข้าวเลยขอกู้ตังค์หน่อยอ่ะ
อ๋ อเดี๋ยวนะนี่เห็นไหมโมนาลิซายังเกาหัวเลยพวกนายมาเนี่ย <laughs> โอเคน้องๆตอนนี้คุณครูบาดิคุณยายแกนนี่แล้วก็พี่ OHMAN ตอนนี้อยู่ในช่องเดียวกันแล้วตอนนี้คุณครูบาดิน่าจะช็อตแล้วก็กับยายแกนนี่เอ้ยทำไมสองคนยืนจับมือกันฮะอันนี้
อะ อะไรอะไร
นี่ไง จับมือกันกินมาม่าไง
โอเคนี่เข้ามานี่เลยห้องบอสผมเองเดอะมินเนี่ยน <laughs> ไม่ใช่เดอะ
ไหน
โอ้โห
ออนนะ โอ้
ไม่เป็นไร
เอาเปิดประตู
ปาราคิโด ปาราคิตาตาป
เอาละ
เดี๋ยวฉันคุยเองมานี่แกคุยภาษาไม่ได้ไม่เก่งหรอกมานี่คุยกันหน่อย อาริกาโตอุซูกลับเซบากุเตะ
ปาราคิโตโนปารา
อูดูกาอูตาอูตาโอ
ปาราคิโต ปาราคิโต
คาปูชิโนเอสเปรสโซอร่อย
ปาราคิโต
โอ้
ปาราคิโต
โอ้ยภาษาอะไรของแกเนี่ยฮะ
โอ้
ปาราคิ
ไอ้หลังเฉยๆระดับ
ฉันฟังไม่รู้เรื่อง
ปาราคิโต
บอสเขาจะคุยกันอูล่ะ อูกาอูกา
ปาราคิโตฮุลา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 ปาราคิโต
กูลังกูตังกูลังกูตังกูลังกูตังกูว้าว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 
ปากว่าตอนคืน
ว้าหยุดทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวคุยภาษาอะไรกันเนี่ย ขอโทษครับบอสขอโทษจริงๆครับบอสบอสครับเดี๋ยวผมทำยังไงดีบอสบอสให้กู้หรือเปล่าครับบอส
เลย ปาราเดียวปาราจิโร่ปาราชิโร่
บอสไอ้เสื้อเขียวจะขโมยเงินเมื่อกี้เนี่ยบอส
ปาราปาราชิโร่ ปาเรโอ
อุลาอุลา
โอ้โหเดี๋ยว
ปาเรโอ
อุกาอุกาอุกา
ตัวอย่างกับลูกหมาเลยจะไปหาเรื่องเขา
ปาราโบ อุลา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 ปาราคา
อุลาอุลา
ปาราคา
ไปทะเลอุเลอุเล
ปารา
เย่เย่เย่ลาลาลา อุลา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 อูดูดูดู ลาลาลาดูลาดูลาดูลาอูเฮ
โอ้ยทุกคนหยุดก่อนตอนนี้เสียงไมค์ทุกคนแตกไปหมด
อู
<laughs> เดี๋ยวไปยืนเต้นแล้ว โอเค
โอ้ยยายปวดหัวยายไม่กู้แล้วมันคุยกับคนบ้าไปแล้ว
จับมือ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 
เอาเดี๋ยวคุณยายไปแล้ว
ชิตาปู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 
โอ้
อาลิโกก็
คาราชิโอ
ได้ตังค์ยังได้ตังค์ยัง
เคยมาโอ้ ให้กู้ได้ต่อร้อยละ2 บาท
ร้อยละ2 บาทโอเคไปได้ตังค์แล้วรีบไปเลยไปออกไปจากช่องฉันเดี๋ยวนี้เลยไป
ใช่ โอเค โอเค
อาริกาโต
เฮ้ยบอสมิเนียน
ไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องเต้นแล้วเจ้าบ้า
<laughs> เดี๋ยวน้องๆโอเคตอนนี้พี่ OHMAN ปวดหัวมากเลยอยู่ดีก็มีการกู้เงินบอสมินเนี่ยนอ่ะเดี๋ยวยังเต้นไม่หยุดอีกอ่ะ
กิโตซาตาปู
โอเค เดี๋ยวพี่ OHMAN ไปสร้างบ้านต่อดีกว่าอยู่เนี่ยแหละบอสไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวไปเอายังมาอีกเอาเดี๋ยว
ซิดามูระ
เอาเดี๋ยวเอาคุณยายได้ตังค์ไปเท่าไหร่ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ยายไม่ได้ชักบาทเลยไอ้เจ้าบอดี้อะมันเอาไปหมดเลยยายก็เลยจะมาขอเจ้า OHMAN หรือไม่ก็บอสเนี่ยชักประมาณชัก500,000หน่อยได้ไหมอ่ะ
คุณยายครับมานี่ครับคุณยายมานี่ครับนี่คุณยายมานี่มานี่มาตรงนี้มานี่คุณยายยืนตรงนี้คุณยายยืนตรงนี้คุณยายยืนตรงนี้
ได้ยืนตรงนี้นะ
ฉันจะเตะคุณยาย5 4 3 2เตะคุณยายลงไปเลยนี่แน่นี่แน่
ไอ้บ้า
อันแน่บาดิเห็นหรือเปล่า จะลงไปเองใช่ไหม เอาไม่พูดไม่พูดไม่จาไม่พูดไม่จาไม่ได้
มาดูเร็วมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
ไหน
ดู บิลูโมเด็กเปี้ยง
โอ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้ยนี่มันบ้านฉันเจ้าบ้าไอ้โอ้ เดี๋ยว โอเคน้องๆถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ OHMAN ด้วยนะโอ้โหนี่ขบวนโรงแรมของพี่ OHMAN มีคุณยายบาดีคุณครูแกนนี่มาด้วย <laughs> เรียกผิดเรียกถูกไปหมดแล้วโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วอย่าลืมไปกู้ตังค์บอสมินเนียนด้วยล่ะ
บ๊ายบายเจ้าพวก
เฮซาบูเฮลาบูเฮดาได้ได้ได้
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้วไปได้แล้วว้าย
ลาบูเด